สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปชมมะม่วงที่สวนที่ประเทศไทยนะคะ ก็พอดีพี่ติ๋วก็ปลูกมะม่วงเอาไว้ ก็จะมีทั้งโชคอนันต์นะคะ โชคอนันต์นี่ก็จะเป็น มะม่วง3ฤดูนะคะ ให้ผลสีเหลืองสวยงามมากนะคะ แล้วก็จะกรอบนะคะ เวลาเขาสุกนี่จะกรอบมากนะคะ อร่อย ค่ะแล้วก็อีกพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นมหาชนกนะคะ มหาชนกนี่ก็ จะเป็นลูกเรียวยาวนะคะ เวลาเขาสุกเขาจะเป็นออกแก้มสีแดงๆนะคะ ออกชมพูแดงๆนะคะ จะสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ มะม่วงเวลา มะม่วงมหาชนกเขาสุกนี่จะกลิ่นหอมมากนะคะ ลูกผิวสวยนะคะ ชอบมากค่ะ เพราะว่าคือไม่หวานมากนะคะ ลูกจะโตด้วยที่สวน มหาชนกนี่ค่ะที่ปลูกอยู่ก็จริงๆแล้วต้นเขาก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าลูกเขาดกย้อยระยะมากเลยนะคะ ลูกดกจริงๆค่ะ แล้วก็ลูกโตด้วยนะคะ สมบูรณ์ เพราะว่าเราก็ดูแลอย่างดี ค่ะโดยส่วนตัวนะคะพี่ติ๋วก็ชอบพันธุ์มหาชนกนะคะ เพราะว่ามหาชนกนี่ก็เวลาเขาสุกนี่เขาจะหอมนะคะ หอมแล้วก็ รสชาติเขาจะออกหวานอมเปรี้ยวก็คือพี่ติ๋วไม่ชอบหวานมากนะคะ ก็เอามาปั่นใส่นมสดนะคะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งนิดหน่อยนี่ก็จะโอเคมากเลยนะคะกำลังพอดีนะคะ ไม่หวานมากเกินไปนะคะ ช่วงที่เวลาเขาสุก กันพร้อมกันนี่นะคะ ส่วนมากพี่ติ๋วก็จะเอามาทำไอศครีมด้วยนะคะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งนะคะที่เห็นอยู่ก็คือเหลืองขมิ้นนะคะ เหลืองขมิ้นนี่ ลูกดิบเขาอะค่ะจะกินดิบแล้วก็สีผลของเขาข้างในนะคะ มันจะออกสีเหลืองๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็เอามะม่วง มาฝากทุกๆคนค่ะ ก็ชวนให้คิดถึง บ้านที่อยู่ประเทศไทยนะคะ